นะครับ
ห้ามหกเม็ด
น้ำโค้กต้องกินให้หมดนะครับไม่ใช่ท่านเทหลากไปนี่ฟาวนะครับ ร้อยเข็มต้องร้อยให้เข้านะครับ
พร้อมชูมือนะครับพร้อมบอกชูมือเราจะบอกให้เริ่ม
เป่าแป้งนี่ต้องก้มลงเป่านะครับก้มลงเป่าไม่ใช้มือนะครับใช้ปากคาบนะครับใช้ปากคาบนะครับปากคาบปากคาบแล้วเอาเหรียญมาคายใส่จานนี้นะครับแล้วหยิบลูกโป่งเป่า
พร้อมยังครับ พร้อม พร้อมแล้วครับ
พร้อมนะครับ เตรียมตัว ระวัง ไปครับ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
มาแล้วมาแล้วน้องโก้ก่อนเลยตัดกำลัง หนึ่ง
เฮ้ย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 พี่ธงชัยอย่าให้มันหกอย่าให้มันหกมันเป็นผิดกติกาอย่าให้มันหกอย่าให้มันหกใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะครับใจเย็น ผมนำมาแล้วนะครับนำมาแล้ว โอ้มันจะมาเสียท่าตรงนี้นะครับโอ้โหพี่ธงชัยมันจะมาเสียท่าตรงนี้นะครับแซงได้นะแซงได้ใจเย็นยังไงก็ต้องแซงพี่ธงชัยตรงนี้แหละนะมันตาบอเห็นหุงแล้วมันตาบอดีนะ ไอ้ มาแล้วเขาไล่มันแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาได้มาได้เดินมาได้ กินกินดีๆกินแล้วก็กินดีๆกินแล้วก็กินดีๆเล่นแล้วก็เล่นดีๆมาแล้วธงชัยเนี่ยแกจะเสียเปรียบตรงนี้แหละ แกจะเสียเปรียบตรงนี้แหละ แกจะเสียเปรียบตรงนี้นะเด็กมันตาดีเลยนะมันร้อยเข็มเข้าเลยนะ
ใช่
เฮ้ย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 ชักไม่แน่ซะแล้วเว้ยชักไม่แน่ซะแล้วเว้ยเฮ้ย
เอาละ เอาละเอาละ มีละมีละมีละ มีมวยล้มต้มคนดูเปล่าเนี่ยนะ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะแน่ แม่ยิงเป็นตานะ
มาแล้วมาแล้วโอ้ยเป็นยังไงอีพ่อ
มาแล้ว
อีพอมาแล้วอีพอมาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวหลบแล้วหลบหน่อยครับตอนนี้หลบหน่อยเดี๋ยวมาจะเป่าแป้งแล้วมองไม่เห็นลูกโป่งละยุ่งเลย เอาละ
เฮ้ย โอ้โหคาบเหรียญโอ้โหคาบเหรียญโอ้โห มาแล้วเอาเหรียญมาคายใส่เอาเหรียญมาคายใส่จานนะครับเอาเหรียญมาคายใส่จาน
ถึงแล้ว ตามมาแล้วดึงแล้ว
นี่นะครับ
เอา
มาแล้วเอาเหรียญมาใส่จานเอาเหรียญมาคายใส่จานเดี๋ยว
เอาเงินยังเดี๋ยวเอาแล้ว
เอาแล้วเอาเอา เอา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  เอา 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 เอาโอ้โหสาม
ดู
สาม number
หนึ่งแล้ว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  เดี๋ยวโป่งแตก
นี่นะครับล้มสองคู่นี้นะครับล้มคู่นี้นะครับ
เอาแล้ว เอาเหรียญอยู่ไหนใครไม่มีเหรียญไม่ได้นะครับ
เหรียญใครใส่จานนะครับเหรียญใส่จานไว้นะครับ
เอาที่สามแล้วที่สองที่สามนี่
เรียบร้อยนะครับ เหรียญใส่จานนะครับเหรียญใส่จานนะครับ
ที่สามที่สามลุ้นอยู่ที่สามที่สามลุ้นอยู่
เฮ้ย
ที่สามลุ้น
ลุ้นเป่า
เอา
เป่า
เอาเอาเอา
เป่า เป่า
เร็ว
เป่า
ลุ้นอยู่
เป่า
ลุ้นอยู่นับอยู่ เดี๋ยว
ยัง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 
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเหนื่อยไหม เอาเร็วเร็ว เร็วแล้วอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
เป่า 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 เป่า
เดี๋ยวก็อยู่เดี๋ยวก็อยู่เดี๋ยวก็อยู่
เป่า
หมดแล้วหมดเลย
เป่าเป่า
เอาเอา
เฮ้ย
เอาเร็ว
เป่าเป่า
ที่สามแล้วที่สามแล้วที่สามแล้วโอเคมันเป่าก็ได้นะครับที่สามแล้วขอบคุณมากครับที่สามตอนนี้ที่สาม